สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำรวจ5แข้งลูกครึ่งไทย ความหวังใหม่ทัพช้างศึก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นมืออาชีพมากขึ้น หรือจะเป็นในเรื่องของการดึงโค้ชที่ผ่านเวทีฟุตบอลโลกอย่างวิลฟรีดเชเฟอร์ มิโลวาน ลายวัส หรือแม้แต่กระทั่งอากิระนิชิโนะเข้ามาคุมทีม ซึ่งทั้งหมดช่วยยกระดับและมาตรฐานของทัพช้างศึกอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นในวงการลูกหนังไทยก็คือ บรรดานักเตะลูกครึ่งที่ตบเท้าเข้ามาโชว์ผลงานในฟุตบอลลีกของไทยเช่น ชาดูชาปุย เควินดีโรมรัม ฟิลิปโรเลอร์ โมเดลทอมเบีย ทิสตองโด กาซิดิตซิกฮาร์ด จักกิจลาบตระกูล ออสการ์คาว ซึ่งมีหลายคนที่ทำผลงานได้ดี จนมีโอกาสก้าวขึ้นไปรับใช้ช้างศึกในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ อย่างไรก็ตาม นักเตะลูกครึ่งไทยยังไม่หมดอยู่เพียงแค่ในประเทศ ยังมีอีกหลายคนที่ยังโลดแล่นอยู่ในลีกต่างแดน และได้รับการคาดหมายว่าจะก้าวมาเป็นความหวังใหม่ของทีมชาติไทยในอนาคต โดยเราได้คัดเลือก 5 แข้งลูกครึ่งที่น่าสนใจ มาให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้ทำความรู้จักกันอีกครั้ง 1. จูดเบล สัญชาติไทยอังกฤษ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรเชลซี ดาวยิงวัย 17 ปี เพิ่งจะรับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับเชลซี เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2021 หลังจากอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2015 และได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีและ 23 ปี พร้อมกับทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง โดยลงเล่นในสนามพรีเมียร์ลีก U18 ไปแล้วทั้งหมด 15 นัดทำไป 14 ประตู และยังทำสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบ 59 ปีที่ยิงได้ 4 ประตูในเกมเดียว ในเกมการแข่งขัน FA Youth Cup ที่พบกับบาสลีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน นอกจากนี้เขายังติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 15 16 และ 17 ปีมาแล้ว แน่นอนด้วยผลงานการยิงประตูทำให้แฟนบอลช้างศึกคงอยากให้เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามทีมชาติอังกฤษก็กำลังเฝ้าจับตามองกองหน้าดาวรุ่งรายนี้อยู่ชนิดตาเป็นมันเช่นเดียวกัน 2. อันโตนิโอแสนใจรัก สัญชาติไทยสวีเดน ตำแหน่งกองหลังจากชลบุรี FC แนวรับลูกครึ่งไทยสวีเดนเพิ่งเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทัพฉลามชลชลบุรี FC ทีมดังแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกสดๆร้อนๆ โดยอันโตนิโอมีคุณพ่อเป็นชาวสวีเดน คุณแม่เป็นคนไทย เริ่มเล่นฟุตบอลจากการเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรยอร์กาเด้น ยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดสวีเดนรุ่นอายุ U19 ปี ก่อนถูกผลักขึ้นสู่ชุดใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังเคยผ่านการติดทีมชาติสวีเดนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีมาแล้ว 2 นัด ซึ่งการย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยทำให้มีโอกาสสูงทีเดียว ที่แนวรับรายนี้จะเลือกเล่นให้กับทัพทีมชาติไทย แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องดูด้วยว่าฟอร์มของเขาในสีเสื้อของฉลามชลจะทำได้ดีพอ ที่จะเอาชนะใจอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติคนปัจจุบันได้หรือไม่ 3. มาเซลซิกฮาร์ดสัญชาติไทยเยอรมันกองหน้าสโมสรอุนเตอร์ฮักกิ้ง มาเซลเป็นน้องชายแท้ๆของอเล็กซานเดอร์กาซิดิสซิกฮาร์ดนักเตะของโปลิศเทโร FC ในศึกไทยลีก1กองหน้าวัย 19 ปี เล่นได้ทั้งหัวหอกตัวเป้า หน้าต่ำและตัวรุกทางด้านขวา มีดีกรีเป็นอดีตเยาวชนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจแห่งลูกหนังเมืองเบียร์ในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ก่อนปัจจุบันจะไปเล่นให้กับอุนเตอร์ฮักคิงรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสมาคมฟุตบอลวางแผนเรียกมาติดทีมชาติชุด U19 แต่สุดท้ายเรื่องดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามมาเซลเคยแจ้งความประสงค์แล้วว่าอยากเล่นให้กับทีมชาติไทย ซึ่งหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราอาจจะได้เห็นเจ้าตัวมายืนกุมแผงเกมรับให้กับทัพช้างศึกในอนาคตข้างหน้า อันดับ 4 นิโคลัส มิเคลสัน สัญชาติไทยนอร์เวย์ ตำแหน่งแบ็คขวาจากสโมสรสตอมกอสเซส แบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัย 21 ปีรายนี้ ติดทีมชาตินอร์เวย์ในระดับเยาวชนไล่มาทุกชุด ตั้งแต่ชุด U16 17 18 19 และ 21 ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสตอมกอสเซสทีมดังในลีกสูงสุดนอร์เวย์ โดยใส่เสื้อหมายเลข 14 ลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับต้นสังกัดในปีที่ผ่านมาไปทั้งสิ้น 22 นัด เป็นตัวจริง 21 นัด และทำ1แอสซิสต์ โดยแม้นิโคลัสจะติดทีมชาติสวีเดนมาทุกชุดในระดับเยาวชน แต่กับชุด U21 ปีเขาได้ลงเล่นแค่ 3 นัดเท่านั้น ซึ่งนั่นบ่งบอกได้ว่าคู่แข่งของเขามีเยอะพอสมควรในนามทีมชาติ นอกจากนี้เขาเคยมีความต้องการที่จะมาคัดตัวกับทีมชาติไทยชุด U19 ปีแล้วด้วย แต่ช่วงนั้นตรงกับโปรแกรมการแข่งขันของลีกนอร์เวย์พอดีทำให้ต้นสังกัดไม่ยอมปล่อยตัว ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะอย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าดาวรุ่งรายนี้มีใจให้กับทัพช้างศึกอยู่เหมือนกัน อันดับ 5 เอริก คาว สัญชาติไทยสวีเดน ตำแหน่งแบ็กซ้าย ปีกซ้าย จากสโมสร AIK โซนา ดาวเตะไทยสวีเดนถูกสื่อสวีเดนยกให้เก่งเทียบเท่ากับแอชลีย์โค อดีตแบ็กซ้ายของเชลซีและทีมชาติอังกฤษ โดยดาวเตะรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับต้นสังกัด AIK Solna ยอดทีมในลีกสูงสุดสวีเดนในฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่นไป 26 นัดทำไป 1 แอสซิสต์ นอกจากนี้เขายังถูกเรียกติดทีมชาติสวีเดนชุดอายุ 21 ปี ที่ถล่มเอาชนะอิตาลี 3-0 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีรอบคัดเลือก โดยตอนนี้เขากำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปที่ต้องการจะคว้าตัวไปร่วมทัพ หลังจากที่เปิดเผยผ่านสื่อท้องถิ่น ว่าจะอยู่กับทีมดังในลีกสวีเดน ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ 2021 นี้เท่านั้น โดยแม้สื่อสวีเดนจะฟันธงว่าเอริก คาวจะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทัพทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ในอนาคตแน่นอน แต่หากเรื่องดังกล่าวไม่เกิดขึ้นจริง ก็เป็นโอกาสของทีมชาติไทยที่จะดึงเข้ามาสืบทอดตำแหน่งแบ็กซ้ายของธีราทรบุญมาทันในอนาคต ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกองหน้าและกุนซือใหญ่ทีมชาติไทย ซึ่งปัจจุบันคุมทัพฮองอัญญาลาย โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมขึ้นเป็นนำเป็นจ่าฝูงศึกวีลีกเวียดนาม มีโอกาสพาทีมคว้าแชมป์ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ารับงาน โดยก่อนหน้านี้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าทีมชาติไทย ได้ให้ความเห็นว่าปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ของดาวทองเวียดนามทำผลงานไม่ได้ดังหวัง ด้วยการพาทีมพลาดเข้าสู่รอบ 3 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย มีโอกาสสูงที่สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามจะแต่งตั้งกุนซือใหญ่แห่งเปกูสเตเดียมเข้ารับงานคุมทีมชาติเวียดนาม เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโค้ชซิโก้ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าคงยังไม่ถึงเวลาที่จะมองไปเรื่องอื่น เพราะฟุตบอลลีกของเวียดนามแม้ว่าใกล้จะจบเลกแรก แต่หลังจากมีการระบาดของโควิด -19 ทำให้ต้องพักเบรกแบบไม่มีกำหนด และต้องทำหน้าที่ของกุนซือใหญ่ของอัญญาลายให้ครบตามสัญญา ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กที่แสดงความเห็นและสนับสนุนผมในการก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนาม แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าการที่เราได้รับโอกาสมาทำงานตรงนี้เพราะท่านประธานของฮองอัญญาลาย และสัญญาของผมอยู่กับทีมมีอยู่ 2 ปี ดังนั้นผมคิดว่าต้องทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดเสียก่อน ส่วนในเรื่องของอนาคตจะเป็นเช่นไรนั้น ขึ้นอยู่กับวิถีของนักฟุตบอลอาชีพ เรียกเสียงฮือฮาได้อีกครั้งสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกที่กำลังอยู่ในช่วงตลาดนักเตะก่อนฤดูกาล 2021-2022 โดยมีรายงานว่าโบยานเกอร์คิส อดีตนักเตะระดับโลกที่เคยได้รับฉายาว่านิวเมสซี่อาจจะได้ย้ายมาเล่นในประเทศไทยในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึง ปัจจุบันเกอร์คิสวัย 30 ปี เป็นนักเตะไร้สังกัดมาตั้งแต่เมื่อตอนต้นปี 2021 เป็นต้นมา หลังหมดสัญญากับสโมสรมอลทรีออลอิมแพคในศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีเอเย่นทำการสอบถามไปยังผู้ดูแลของโบยาน ถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายมาร่วมงานกับสโมสรในเมืองไทย ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวเองก็มีความสนใจไม่น้อย และมีค่าเหนื่อยไม่แพงอย่างที่คิด ภายใต้การไม่มีราคาค่าตัว เนื่องจากไม่มีสังกัดอยู่ในขณะนี้ สำหรับโบยานเคอร์คิสนั้นเป็นนักเตะที่เกิดในแคว้นกาตาลุญญา มีคุณพ่อเป็นชาวเซอร์เบีย และเติบโตด้านลูกหนังมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียของบาร์เซโลนาจนได้รับฉายาว่านิวเมสซี่ เพราะตัวเล็กแต่คล่อง และเล่นฟุตบอลได้อย่างชาญฉลาด โดยเจ้าตัวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของบาร์ซ่าได้ตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่ไม่สามารถยืนระยะได้อย่างที่ทุกคนหวัง ก่อนจะถูกปล่อยมาอยู่กับโรม่าในลีกอิตาลีเมื่อปี 2011 ตามด้วยการย้ายไปหลายทีมในหลายประเทศในทวีปยุโรปทั้งเอซีมิลาน อาแจ็กซ์ สโต๊กซิตี้ ไมน์ อาลาเบส ก่อนล่าสุดจะย้ายไปอยู่กับลีกสหรัฐอเมริกากับมอนทรีออลอิมแพคแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวัง โดยยิงไป 7 ประตูจาก 25 เกมเท่านั้น